เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือขณะที่กำลังเล่นเทนนิสอยู่เป็นช่วงเย็นนะครับ รู้สึกเหมือนกับเราเรามีอาการแน่นหน้าอกนิดๆแต่เราไม่ได้หยุดเพราะว่ามันเคยมีอาการนี้มาแล้วบ้างอย่างนี้นะครับ สักพักหนึ่งขณะที่เรากำลัง เดินอยู่ในคอร์ตเนี่ยกำลังจะเดินไป position ที่จะเล่นเนี่ยนะครับ มันก็มีความรู้สึกชาอยู่ที่หลังแขนแล้วก็หมดสติไป
เมื่อไปถึงก็พบว่าผู้ประสบเหตุเนี่ย นอนหงายแล้วก็มีคนรุมกำลังจะช่วยเหลือนะคะวันนั้นตัดสินใจที่จะขึ้นปั๊มพอปั๊มคนไข้ได้สักพักหนึ่งคนไข้เหมือนจะเริ่มรู้สึกตัว ก็ตั้งใจว่าจะลองหยุดปั๊ม ปรากฏว่าคนไข้ก็หยุดหายใจอีกก็เลยปั๊มใหม่แล้วในขณะที่ปั๊มรอบที่สองนี่ทางสนามได้เอาเครื่อง AED มาก็เลยติด ตัวอิเล็กโทรดแล้วก็เครื่องก็วิเคราะห์ให้
แนะนำให้ทำการช็อก
ให้ช็อกนะคะก็เลยกดช็อกหนึ่งครั้ง
กดปุ่มช็อกที่มีไฟกระพริบ ให้ทำ ซี พีอาร์ต่อไป
แล้วเครื่องก็บอกให้ปั๊มต่อสักพักหนึ่งเครื่องก็ขอวิเคราะห์ใหม่ก็เลยให้วิเคราะห์แล้วก็กด ช็อกอีกรอบหนึ่งนะคะ
ผู้ป่วยได้รับการช็อก
พอช็อกอีกรอบหนึ่งคนไข้ก็มีสีหน้าที่ดีขึ้น
กดให้แรงขึ้น
สักพักหนึ่งคนไข้ก็เริ่มถามตอบรู้เรื่องสามารถตอบชื่อนามสกุลได้นะคะ แล้วพอรถพยาบาลมาเขาวัดออกซิเจน ในกระแสเลือดนะคะออกซิเจน sat เนี่ยเขาได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่คาดคิดนะครับเราผ่านตรงวิกฤตตรงนั้นมาได้ด้วยความช่วยเหลือของ เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆที่อยู่ในสนามบางคนอาจจะคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่จริงๆแล้วมันสามารถเกิดขึ้นได้กับเราการที่มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มี ทางผู้ช่วยเหลือที่มีความรู้ความเข้าใจ ที่ถูกต้องเนี่ยสามารถทำให้เรามีโอกาสรอดชีวิตสูงและก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิม
เรารู้ว่ากีฬาเทนนิสเนี่ยเป็นกีฬาที่มีความเสี่ยงที่จะเกิด อาการที่ผู้เล่นเนี่ยจะเกิดหัวใจหยุดเต้นได้ เราก็เลยคิดว่าการที่ซื้อเครื่อง AED ไว้เนี่ยมันน่าจะช่วยเหลือ เอ่อชีวิตของผู้เล่นได้ในเวลาฉุกเฉินค่ะ แค่มีติดสนามไว้ก็อุ่นใจแล้วค่ะ แล้วยิ่ง เอ่อ ได้มีโอกาสช่วยชีวิตคนจริงๆเนี่ยถือว่าชีวิตเดียวเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามาก ถือว่าที่เหลือคือกำไรแล้วค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้สถานประกอบการที่เป็นทางด้านสนามกีฬาค่ะ ไม่ว่าจะทั้งเป็นเอกชนหรือภาครัฐเนี่ยอยากให้ติดตั้งเครื่องนี้ไว้ อย่างน้อยเนี่ยมันมีความอุ่นใจแล้วก็ลดความเสี่ยงได้ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็มันสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าได้ว่าโอเคเขามาที่เนี่ยอย่างน้อยถ้าเขาเป็นอะไรไปอ่ะมันมีคนที่จะเซฟเขาได้ค่ะ